ศึกชายแดนยังคุกรุ่น แต่กองเพลิงที่ลุกแรงกว่านั้นกำลังไหม้ทำเนียบพนมเปญ สวัสดีครับชาว ThaiMyth ฟังแอดสักครู่เราจะเห็นเกมนี้ชัดขึ้นอีกนิด ความจริงแล้วฮุนเซนไม่ได้หวั่นไหวเพราะอาวุธไทย เขากลัวว่าพลเอกเตียบัญจะกระชากเก้าอี้ของตนไปเมื่อไหร่ก็ได้ สังเกตสิครับ ทหารแนวหน้าใช้ปืนสนิมยุคเขมรแดงต้องแบ่งข้าวกันกิน แต่ทหารรักษาทำเนียบถือไรเฟิลรุ่นใหม่ ใส่เสื้อเกราะเต็มยศ อาวุธเหล่านี้ไม่ได้เตรียมไว้เล็งไทย หากเตรียมไว้กันคนในทำเนียบไม่ให้แย่งอำนาจ ฮุนเซนและภรรยาเป็นเชื้อสายเวียดนาม ส่วนเตียบัญกับลูกชายเตียเซฮาเป็นสายไทยจีนเกาะกง ฝั่งหนึ่งคือขั้วเวียด อีกฝั่งคือเบอร์ 2 สายทหาร อย่าคิดว่าเตียบัญสบายใจนะครับ เบอร์ 2 ก็หวาดระแวงไม่แพ้กัน เขารู้ดีว่าหากแสดงท่าทีก้าวร้าว ฮุนเซนอาจสั่งเก็บก่อนจะทันแย่งบัลลังก์ ทั้งคู่จึงต้องแสร้งยิ้มใส่เกราะหนา และจับตากันทุกฝีก้าว เหมือนเสือสองตัวในถ้ำเดียวกัน ไม่มีวันหลับสนิท เตียบัญยืนรออยู่นานจนเหรียญหม่น แต่ฮุนเซนไม่กล้าปลด เพราะกุญแจคลังแสงและเส้นโยกย้ายแม่ทัพทั้งหมดอยู่ในมือเขา ทุกคนในทำเนียบรู้ดีว่าฮุนเซนไม่จริงใจกับใคร คลิปสนทนากับอุ๋งอิ๋งที่หลุดว่อนเน็ตก็ชัดเจน เตียบัญจึงคบเขาแบบระวังหลัง ยืนนิ่งแต่สอดส่องทุกช่องโหว่ พูดถึงคนถูกหลอก ดูเหมือนจะมีเพียงท่านโทนี่ฝั่งไทย ที่ยังเชื่อใจฮุนเซนเต็มร้อย แอดอวัตรนท่านขึ้นเครื่องไปพนมเปญ เตียบัญคงหัวเราะเบาๆว่าคนไทยใจดีเกินเบอร์ และยิ่งฮุนเซนสั่งยิงใส่พลเรือนไทย กำลังใจในค่ายทหารก็ยิ่งไหลไปหาเตียบัญ ถามตรงๆครับ ใครอยากสละชีวิตเพื่อผู้นำที่เห็นแก่ตัวแบบฮุนเซน ส่งลูกคนอื่นไปตายเพื่อปั้นลูกชายตัวเองเป็นบุรุษเหล็ก หากวันใดศาลอาญาระหว่างประเทศเปิดแฟ้มคดีฮุนเซน หรือจีนเริ่มมองหาม้าตัวใหม่ที่สะอาดกว่า เตียบัญพร้อมควบม้านั้นทันที ส่วนเตียเซฮาก็ถือบังเหียนสำรองไว้แล้ว เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ไฟชายแดนได้จุดไฟในทำเนียบเรียบร้อยแล้ว ไทยอาจไม่ต้องสิ้นเปลืองกระสุน หากเปลวไฟจากพนมเปญลามถึงเก้าอี้ฮุนเซน สงครามอาจดับลงด้วยน้ำมือคนในรัฐบาลกัมพูชาเอง ชาวไทยมีคิดเห็นอย่างไรครับ ไฟในทำเนียบจะลุกทันไฟชายแดนหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วพบกันครับ